ครอบครัวของฝั่งผู้ชายที่แบบว่าแบบเฮ้ยทำไมถึงแบบมาเจอผู้หญิงคนนี้ทำไมถึงคบคนเนี้ยคนนี้ไม่เหมาะกับลูกนะแบบเออให้ไปแบบหาคนอื่นหรือว่าแบบเขาโดนคนดูถูกมาค่อนข้างเยอะอะค่ะแล้วรอบเนี้ยเขาก็คือประทับใจมากเพราะว่าเมื่อเดินทางถึงประเทศไทยแล้วคุณแม่ของคุณชาลีก็มาให้การต้อนรับของเขาที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยเขาก็แบบตกใจมากว่าทำไมถึงมีพ่อแม่ที่มาทำดีกับเขาได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กามินไม่เป็นไร
อย่าแย่งเขาร้องให้เขาร้องให้เลยก่อน
แล้ว
아니요, 더 감동적이었던 거는 제가 이제 그
พอดีพอดีคุณแพรเล่าเรื่องนี้เสร็จปั๊บก็ก็อยากจะเล่าเล่าเรื่องหนึ่งที่เหตุผลที่วันนั้นอ่ะที่ชาลีไม่ได้ไปรับอะครับ
어머 님을
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าวันนั้นเป็นงานแต่งของแจ็คหรือว่าอะไรสักอย่าง ชาลีอ่ะเขาไม่อยากได้ซีนนั้นเขาอยากจะให้กามินน่ะอยู่กับแฟนๆเขาแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่ที่เขารักที่สุดก็คือแม่กลับกลายเป็นแม่ไปรับ ผมว่ามันมีมูลค่ามากกว่าตัวชาลีด้วยซ้ำเหมือนกามินได้อยู่กับแฟนๆของเขามากกว่าที่จะทุกคนจะมาเฮ้ยวเฮ้ยวทำให้รถติด มันบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็รถก็ติดเดี๋ยวคนก็มุงกันว่าเกิดอะไรขึ้นที่สนามบิน แทนที่ทุกคนจะใช้ชีวิตปกติเขาก็ต้องเดินยาก เพราะถ้าผมไปก็คงจะเป็นซีนใหญ่ แล้วมันก็จะทำให้ที่สนามบินวุ่นวายเขาก็เลยว่าให้แม่ไปดีกว่า
음, 그 비광이 그 얘기를 듣고 한 가지 썰, 썰.